กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและสปอยเนื้อเรื่องนะครับของ SmackDown วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ วันนี้นะครับเรื่องราวที่น่าสนใจใน SmackDown ก็จะมีเรื่องราวของดรูว์ แมคอินไทร์ครับที่มาเผชิญหน้ากับ Bloodline มือ สอง การเจอกันของเพื่อนเก่าอย่าง ดี ไอ วาย แล้วก็ Motor City Machine Gun การชิงแชมป์ WWE Women Tag Team Champion จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกัน วันนี้นะครับเปิดรายการมาด้วย Bloodline มือสอง โซโลสควาบอกว่า SmackDown จงบูชาข้า ฟังให้ดีทุกคน โรมันเลนนั่งอยู่บนเรือเล็กๆของมัน พร้อมกับ The Wise Man แล้วมันก็คิดท้าทายข้าในวันที่ หก มกราในแมตช์ Tribal Combat เพื่อตำแหน่งสร้อยพริกแห้งนั่น ในคืนเปิดตัว Monday Night Raw บน Netflix โรมัน เจ้าอยากจะท้าข้าในแมตช์ Tribal Combat อย่างนั้นเหรอ เจ้าอยากจะพาหัวหน้าเผ่าอย่างข้าเข้าสงครามใช่ไหม งั้นก็มาเลย ข้าจะทิ้ง Bloodline ของข้าไว้ข้างหลัง แล้วเจ้าก็ทิ้งของเจ้าไว้เหมือนกัน ไม่ต้องเอา Wise Man มาด้วย ไม่ต้องพาจิมมี่ ไม่ต้องพาเจมา โรมัน ฟังให้ดีแล้วฟังให้ชัด วันที่ หก มกราคมข้าจะเดินเข้าไปในแมตช์นั้น แล้วข้าจะเดินออกมาในฐานะของหัวหน้าเผ่าเหมือนเดิม ข้ายังคงเป็นหัวหน้าโต๊ะเหมือนเดิม และข้ายังคงเป็นท่านหัวหน้าเผ่าของพวกเจ้าเหมือนเดิม ที่สำคัญสร้อยพริกแห้งนี้ก็ยังคงเป็นของข้า หลังจากที่ข้าจัดการเจ้าไปแล้ว เจ้าจะกลับไปขึ้นเรือเล็กๆของเจ้า แล่นกลับไปที่เกาะแห่งความไร้ตัวตน แล้วบูชาข้าอย่างที่ควรทำ ดรูว์ แมคอินไทร์เปิดตัวมานะครับโซโลสโคอาบอกว่าดรูข้ายอมรับและข้าประทับใจจริงๆ ที่เจ้าเตะหน้าจิมมี่ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ข้าบอกเลยว่าข้าโคตรดีใจ แต่ตอนนี้เจ้าต้องมีเหตุผลที่ดีมากพอที่กล้าออกมาขัดจังหวะข้าแบบนี้ ดรูว์ แมคอินไทร์บอกว่า ฉันจะพูดให้มันสั้นเลยนะ เพราะการที่ต้องมายืนตรงนี้แล้วไม่กระทืบพวกนายเนี่ยมันขัดใจฉันมาก นายชอบที่ฉันทำกับจิมมี่ใช่ไหม แล้วที่ฉันทำกับเซมิเซล่ะ แล้วที่ฉันจัดการเจอูโซ พี่ชายของนาย นายคิดว่าไงฉันละอยากรู้จริงๆเวลาที่นายล้มตัวลงนอนเนี่ย นายเคยถามตัวเองบ้างไหมว่าดรูว์ แมคอินไทร์จะมาเล่นงานนายเมื่อไหร่ เพราะนายคือคนที่ทำให้ฉันเนี่ยเสียแชมป์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ใน Clash at the Castle นายคือคนที่ทำให้ครอบครัวของฉันต้องเจ็บปวดทรมาน และต้องเผชิญกับความทุกข์ ซึ่งไอ้ความเจ็บปวดพวกนั้นมันย้อนกลับมาทำร้ายฉันด้วยเหมือนกัน แต่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันจะต้องยอมรับ นายคือคนเดียวในครอบครัวของนายที่กล้าพอจะลุกขึ้นสู้กับโรมันเรน คนอื่นๆในครอบครัวนายเนี่ยทำตัวเหมือนจะลุกขึ้นยืนหยัดต่อสู้ด้วยตัวเองแต่พอโรมันดีดนิ้วทุกคนก็กลับไปเป็นหมาน้อยเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไป ตอนนี้ในใจฉันสับสนแล้วว่าควรจะทำอะไรดี ใจฉันเนี่ยบอกให้กระทืบนายให้มันจบๆ แต่สมองฉันกลับบอกว่าตอนนี้เรามีเป้าหมายเดียวกัน เพราะฉะนั้นฉันเลยคิดว่าฉันจะเริ่มจากการล้างบางบัญชี Bloodline มือหนึ่ง เก็บไปทีละคน ทีละคน แล้วสำหรับนายโซโล มีสิ่งเดียวที่ฉันอยากให้นายทำเพื่อฉันและทุกคน นายจะต้องจัดการโรมันเรนให้จบไปซะ และเมื่อธุระมันจบสิ้น นายกับฉันค่อยมาสะสางเรื่องของเรากัน จิมมี่อูโซเข้ามาลากดรูไปกระทืบนะครับ หลังจากนั้นอพอลโลครูซ แอล เอ Knight แล้วก็อันดาเด้เนี่ยเข้ามาเล่นงานบัตรไลน์ ตัดภาพมาคู่แรกครับ บัตรไลน์มือ สอง เจอกับอพอลโลครูซ แอล เอ Knight แล้วก็อันดาเด้ ตัวแมตช์โอเคนะครับ คือมันเป็นแท็กทีมที่มีคนเยอะดีนะครับ แต่ว่าตัวแมตช์เนี่ยมันค่อนข้างช้ามากๆ มันมีการเล่นงานเปล่าๆกันค่อนข้างเยอะแบบตบๆเตะๆต่อยๆไปเรื่อยๆ ไม่ได้มีอะไรอ่ะทำให้คนอื่นๆที่มันอยู่นอกเวทีที่ยังไม่ได้แท็กเข้ามาครับ มันดูว่างมากๆ แบบไม่มีอะไรทำเลย แถมตอนจบเนี่ยมันก็เล่นจบแบบดื้อๆไม่ได้ลุ้นอะไรเลยนะครับ ระหว่างแมตช์นากามูระเข้ามาเล่นงาน แอล เอ Knight ตอนจบครับโซโลสควาใส่ซามูสไปอพอลโลครูสกดนับ สาม เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่ Motor City Machine Gun นะครับ ถูกถามเรื่องของจอห์นนี่กากาโน Motor City บอกว่าพวกเราต้องการแก้แค้นมัน เรารู้จักมันมา ยี่สิบ กว่าปี เรามองมันเหมือนพี่น้อง แต่คืนนี้เราจะทำให้มันรู้ว่ามันคิดผิดที่ทำแบบนี้กับเรา ตัดภาพมาที่เควินโอเว่นนะครับ เควินโอเว่นบอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นหลัง Saturday Night Main Event ไม่ใช่ความผิดของฉัน หลายๆคนพยายามโทษฉัน โคดี้โรด กรรมการ นิกอัลดิด ทุกๆคนพยายามโทษฉัน แต่ฉันต่างหากที่โดนปล้นแชมป์ไป ฉันควรจะยืนอยู่ตรงนี้ในฐานะของแชมเปี้ยน แต่ก็ทำไม่ได้ ฉันไม่ได้แชมป์ แต่ฉันแย่งมันมา เพราะฉันสมควรที่จะได้ และฉันได้สิ่งที่ฉันสมควรจะได้ทุกครั้งที่ฉันต้องการ ทุกคนบอกว่าสิ่งที่ฉันทำเนี่ยมันแย่ แต่ฉันบอกเลยว่าฉันยังไม่ได้เริ่มด้วยซ้ำ และพวกนายไม่อยากให้ฉันเริ่มหรอก เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะแย่กว่านี้มากๆ เพราะฉะนั้นฟังฉันให้ดี สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้มันเป็นความผิดของพวกนายทุกคน ตัดภาพไปที่ ดี ไอ วาย นะครับ จอห์นนี่กากาโนบอกว่า คืนนี้เนี่ยฉันจะออกไปสู้กับ Motor City Machine Gun มาสงสัยในความสามารถของฉัน ฉันจะโชว์ให้เห็นเองว่าฉันเก่งแค่ไหน นายรออยู่ข้างหลังเลยแชมป้าไม่ต้องออกไป เพราะพวกเราไม่ใช่พวกฝันเฟื่องอีกแล้ว พวกเราทำให้ความฝันกลายเป็นจริง พวกเรากลายเป็นแชมป์ในที่สุด ฉันจะออกไปสั่งสอนพวกมันเอง ตัดภาพมาที่รายการ Grayson Waller Effect นะครับ Grayson Waller บอกว่า ขอต้อนรับสู่รายการ Grayson Waller and Theory Effect รายการสุดร้อนแรงของ wwe ที่ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเดือด เพราะว่าฉันมีแต่ข่าวเด็ด ข่าวใหญ่มาเสิร์ฟให้พวกนายตลอดเวลา และคืนนี้คือค่ำคืนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคืนหนึ่งเลย แขกรับเชิญของฉันในคืนนี้ เป็นคนที่เพิ่งย้ายมาอยู่ Friday Night SmackDown อย่างเป็นทางการ และเขาคือ Monster of All Monster Braun Strowman Braun Strowman เปิดตัวออกมานะครับ Grayson Waller บอกว่า ขอบคุณที่มานะ และขอบคุณที่มอบของขวัญให้กับคนจนๆในเมืองนี้ Braun Strowman บอกว่า นายจะเริ่มอย่างนี้เหรอ นายอยากให้ฉันกระทืบนายตอนนี้เลยไหม ฉันออกมาที่นี่เพื่อมอบของขวัญและให้กำลังใจคนเหล่านี้ แล้วดูที่นายพูดเด็ เกรซันวอลเลอร์บอกว่า โอเค โอเค ใจเย็น ฉันจะระวังคำพูดของฉัน การเซ็นสัญญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของ SmackDown มาอยู่ในรายการทอล์กโชว์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน SmackDown ทุกอย่างเนี่ยมันดูดีจริงๆ แต่ก่อนที่เราจะเริ่ม ฉันรู้ดีว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อ ฉันเลยอยากจะบอกกับนายว่า ฉันลงทุนไปเยอะมากกับเซตใหม่ของรายการนี้ ใช้เงินไปมหาศาลเลยพวก ดังนั้นจะดีไหมถ้าเราช่วยกันกระจายความสุขแบบเทศกาลคริสต์มาสแล้วมีบทสนทนาที่สุภาพหน่อย ฉันแค่อยากจะถามนาย สองสาม คำถามแบบชิวๆก็พอ บรอนสโตแมนบอกว่าถ้าพวกนายกวนประสาทฉัน ฉันสัญญาเลยว่าฉันจะพังทุกอย่างที่นี่ เกรซันวอลเลอร์บอกว่าได้เลยบอกตามตรงนะ ฉันแปลกใจมากที่นายมายอมร่วมรายการกับพวกเรา ฉันไม่รู้ว่านายเคยได้ยินเรื่องนี้หรือเปล่า แต่แค่เห็นนายเนี่ยนายก็ดูน่ากลัวจนคนไม่กล้าเข้าใกล้แล้ว แต่พอยิ่งคิดไปเรื่อยๆ ฉันว่ามันสมเหตุสมผลดีนะ เพราะนายเนี่ยเข้าใจถึงประโยชน์ในการร่วมมือกับ A-Town Down Under ใช่ไหมล่ะ SmackDown ตอนนี้เนี่ยมันดูน่ากลัวจริงๆนะเว้ย หลังเวทีเนี่ยมันอันตรายสุดๆ Bloodline กำลังปั่นป่วนทุกอย่าง แถมผู้คนยังเล่นงานกันไปมาจนไม่มีใครไว้ใจกันได้เลย งั้นฉันคิดว่ามันอาจจะเป็นความคิดที่ดีก็ได้ ถ้านายจะสร้างสุดยอดพันธมิตรขึ้นมา ลองนึกดูสิ บรอนสโตแมนร่วมทีมกับ A-Town Down Under จะไม่มีใครแตะต้องเราได้เลยด้วยซ้ำ คาเมโลเฮเปิดตัวมานะครับ คาเมโลเฮบอกว่าไม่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 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนิกอัลดิดมันแกล้งฉัน ให้ฉันเจอกับบรอนสโตแมนทั้งๆที่ฉันยังไม่ได้เตรียมตัวมา ฉันแพ้เพราะว่าฉันไม่ได้เตรียมพร้อมมาต่างหาก ถึงฉันจะแพ้แต่ฉันจะไม่ยอมเลิก เพราะงั้นไอ้ยักษ์หน้าโง่มาเจอกันอีกรอบเป็นไง แต่ภาพมาคู่สองครับ คาเมโลเฮเจอกับบรอนสโตแมน ตัวแมตช์โอเคนะครับ คือคาเมโลเฮเนี่ยใช้ลูกเล่นในการวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็หาจังหวะเล่นงาน ทำให้มันมีช่วงที่ได้เปรียบในแมตช์นี้อยู่บ้าง แต่เอาจริงๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยบรอนสโตแมนมันดูค่อนข้างหมดสภาพพอสมควรทุกคน ด้วยอาการบาดเจ็บที่เจ้าตัวมีทำให้ตัวแมตช์มันช้า การเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วจบแมตช์ด้วยความห่วยแตกแบบงงๆนะครับ ตอนจบบรอนสโตแมนโยนคาเมโลเฮขึ้นเวทีไป แต่ว่าตัวเองขึ้นเวทีไม่ทันก็เลยแพ้ ตัดภาพมาที่กลุ่มของไนอาแจ็คครับ ทิฟฟานี่สแต็กตันบอกว่า วันนี้เนี่ยฉันอยากจะอวยพรให้พวกเธอโชคดี และฉันจะออกไปช่วยพวกเธอให้ชนะแน่นอน แคนดิลาเลบอกว่า เออทิฟฟี่ จริงๆแล้วเนี่ยฉันคุยกับไนอาแจ็คมาแล้ว เธอควรจะอยู่หลังฉากมากกว่า และรอดูพวกเราเนี่ยคว้าแชมป์มา ถ้าเธออยากช่วยจริงๆ เธอน่าจะเตรียมงานฉลองให้กับพวกเรามากกว่านะ ตัดภาพมาที่บรอนสโตแมนมาไล่ล่าคาเมโลเฮครับ แต่ว่าโดนคาเมโลเฮเนี่ยลอบทำร้ายโดยการเอาเก้าอี้ตี ตัดภาพมาคู่สามครับ อเล็กเชลลี่เจอกับจอห์นนี่กากาโน ตัวแมตช์ค่อนข้างโอเคนะครับ ด้วยความที่แมตช์เนี่ยมันไม่มีจุดที่ทำให้เราตื่นเต้นสักเท่าไหร่ทุกคน มันก็เลยดูเฉยๆพอสมควรนะครับ คือมันไม่มีช่วงไหนที่รู้สึกว่าเป็นไฮไลท์ของแมตช์ได้เลยอ่ะ แถมการเล่าเรื่องในแมตช์มันก็แค่ให้คู่หูของทั้งสองทีมเนี่ยออกมาไล่กันแบบง่อยๆนะครับ ถือว่าเป็นแมตช์ที่ค่อนข้างเสียเปล่าแมตช์หนึ่งเลยทีเดียว ตอนจบครับจอห์นนี่กากาโน่เนี่ยรวบกดเอาชนะไปได้ ตัดภาพมาคู่สี่ครับ ชิงแชมป์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Women Tag Team Champion เบียนก้าเบแลเนโอมิเจอกับไนอาแจ็คแล้วก็แคนดิดลาเล ตัวแมตช์โอเคนะครับ คือเราชอบตรงที่ไนอาแจ็คกับแคนดิดลาเลเนี่ยมันมีความเป็นทีมที่ดูดีกว่าฝั่งของเบียนก้าด้วยซ้ำเพราะว่ามันมีการช่วยเหลือกัน มันมีการใส่ท่าร่วมกัน มันดูมีความเป็นทีมที่ดีครับ ในขณะที่ทางของเบียนก้าเบแลกับเนโอมิเนี่ยมันกลายเป็นการใส่ท่าของใครของมันมากกว่า เหมือนพยายามไม่ขัดจังหวะการ show off ของแต่ละคนนะครับ มันก็เลยทำให้เบียนก้าเบแลกับเนโอมิเนี่ยดูไม่มีความเป็นทีมสักเท่าไหร่ เป็นแค่นักมวยปล้ำเดี่ยวที่จะมาจับทีมกันเฉยๆ แต่ว่าในด้านของไนอาแจ็คกับแคนดิดลาเลเนี่ยมันดูมีความเป็นทีมมากกว่า ก็เลยทำให้ทางไนอาแจ็คเนี่ยได้เปรียบในหลายๆจังหวะนะครับผม ตอนจบครับเนโอมิใส่ moonsault เนี่ยกดนับสามเอาชนะไปได้ สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคนเหตุการณ์แรกครับดรูว์แมคอินไทร์จะช่วยเหลือบัตรลายมือ สอง ในการจัดการบัตรลายมือ หนึ่ง เหตุการณ์ที่ สอง ครับนากามูระเข้ามาเล่นงาน แอล เอ Knight เหตุการณ์ที่สามคาเมโลเฮเล่นงานบรอนสโตแมนเหตุการณ์ที่สี่เบียนก้าเบแลเนโอมิกลายเป็น WWE Women Tag Team Champion คู่ใหม่ สรุปใหม่กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกบัตรลายมือ สอง เจอกับอพอลโลครูซ แอล เอ Knight แล้วก็อันดาเดบัตรลายมือ สอง สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สองคาเมโลเฮเจอกับบรอนสโตแมนคาเมโลเฮสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สามอเล็กเชอรี่เจอกับจอห์นนี่กากาโนจอห์นนี่กากาโนสามารถเอาชนะไปได้ และคู่ที่ สี่ ชิงแชมป์ WWE Women Tag Team Champion เบียนกาเบแลเนโอมิเจอกับไนอาแจ็คแล้วก็แคนดิลาเลเบียนกาเบแลกับเนโอมิเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ในด้านของตัวแมตช์สัปดาห์นี้นะครับต้องบอกว่ามันค่อนข้างน่าผิดหวังไปหน่อยทุกคน ตัวแมตช์มันไม่มีแมตช์ไหนที่ทำให้เราสนุกได้เลย แต่ละคู่มันค่อนข้างจืดชืดนะครับมันไม่มีการบิวอัพหรือว่ามีจังหวะลุ้นที่น่าสนใจเลย ถึงแม้มันจะไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไรให้ติมากมายเท่าไหร่นัก แต่ว่ามันก็ไม่ได้สนุกจนถึงขนาดที่เราจะต้องชื่นชมแล้วก็ enjoy ไปกับมันนะครับในด้านของเนื้อเรื่องครับดรูว์แมคอินไทร์ที่ตอนนี้เนี่ยเล่นงานบัตรลายมือหนึ่งไปหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นจิมมี่อูโซเจอูโซเซมิเซนเหลือแค่โรมันเลนที่เขายังไม่ได้ลงมือ ก็ต้องบอกว่าเนื้อเรื่องของพี่แกเนี่ยค่อนข้างน่าติดตามเลยนะครับสำหรับดรูว์แมคอินไทร์เพราะตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวจะไปไหนก็มีคนมาเล่นงานเจ้าตัวตลอด ถ้าไปโผล่ใน Raw ก็จะโดนเซมิเซนกับเจอูโซมาไล่ตบ ถ้ามา SmackDown ก็จะโดนจิมมี่ ซึ่งมันเป็นการเปิดศึกหลายด้านที่ดีครับ มันทำให้ดรูว์แมคอินไทร์มีเนื้อเรื่องทุกๆที่ที่เจ้าตัวไป และมันชัดเจนมากๆว่าเขาจะเล่นงานใครบ้าง และปล่อยให้โรมันเลนเนี่ยเป็นหน้าที่ของบัตรลายมือ สอง แล้วก็โซโลสโคอาไปนั่นเองนะครับ ในด้านของนากามูระกับ แอล เอ Knight ครับ มันคงเป็นการบิวอัพกันขึ้นมาเพื่อให้ สอง คนนี้ไปเจอกันแบบจริงจังนั่นแหละ ณ ตอนนี้เนี่ยเนื้อเรื่องอื่นๆ มันยังเยอะอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องค่อยๆบิวกันไป รู้สึกว่าหลังๆช่วงการบิวอัพของ WWE เนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนานก่อนที่จะถึงจุดไคลแม็กซ์ของแต่ละเรื่องนะครับ มันก็เลยทำให้อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการสร้างมูลค่าให้กับนากามูระแล้วก็ แอล เอ Knight ที่จะเจอกัน แต่สิ่งที่น่าเสียดายครับก็คือการโจมตีที่เบาบางของชินสเกะนากามูระ สิ่งนี้แหละที่ทำให้เรารู้สึกว่าการลอบทำร้ายหรือความน่ากลัวของนากามูระเนี่ยมันหายไป เพราะว่าการโจมตีของเขาเนี่ยมันค่อนข้างดูเบามากๆ และมันทำให้เราเชื่อได้ไม่มากพอว่านากามูระกลายเป็นตัวโหดณเวลานี้นะครับ ในด้านของคาเมโลเฮครับเรามองว่า WWE เนี่ยต้องการผลักดันคาเมโลเฮแหละ ด้วยการที่ตอนแรกเจ้าตัวพ่ายแพ้อย่างราบคาบ และต่อมาก็มีการรับมือมีการต่อสู้ที่ดีขึ้น พร้อมทั้งความได้เปรียบหลังฉากนะครับและต่อสู้กันด้วยความเจ้าเล่ห์ความรวดเร็ววิ่งไปวิ่งมาอะไรแบบนั้น ก็ต้องบอกว่ามันเป็นหนทางบิวอัพที่ดีมากๆ คือเรามองไม่ออกว่าถ้าบรอนสโตแมนชนะคาเมโลเฮแล้วมันจะมีผลดียังไงกับคู่นี้ แต่ถ้าคาเมโลเฮชนะมันสามารถต่อยอดได้หลากหลายกว่านี้แน่นอนนะครับ ส่วนในเรื่องสุดท้ายครับก็คงเป็นเรื่องของทิฟฟานี่สแต็กตันนี่แหละนะฮะที่ออกมาอยากจะช่วยคุณแม่แต่ว่าสุดท้ายก็พ่ายแพ้ไป เรามองว่าเขาคงพยายามทำให้ทิฟฟานี่สแต็กตันเนี่ยมันเป็นตัวดีของสมาคมเป็นนางเอกนั่นแหละ และสุดท้ายก็คงจะ cash in กับไนอาแจ็คและกลายเป็นนางเอกขวัญใจคนใหม่ของคนดูนะครับซึ่งเรามองว่ามันก็ดีกว่า เพราะว่าตอนนี้คือคนดูอะเทคะแนนให้กับทิฟฟานี่สแต็กตันนะครับคือทิฟฟานี่เนี่ยมันเป็นนักมวยปล้ำหญิงที่มั่นหน้าแหละ ซึ่งปกติคนจะหมั่นไส้ แต่ประเด็นก็คือว่าณตอนนี้เนี่ยคนดูชอบนางมากๆ เพราะว่าการปล้ำที่ดีและ character ที่ชัดเจนนะครับมันไม่ได้แค่มาสวยแบบน่ารำคาญอะแต่พอมันมาถึงแมตช์มันก็คาดหวังความสนุกได้ โดยการที่นักมวยปล้ำหลาย ๆ คนในปัจจุบันเนี่ยมันไม่สามารถดึงทั้งสองอย่างขึ้นไปได้พร้อมกัน บางคน character ดีการปล้ำไม่ดี บางคนเนี่ยการปล้ำดีแต่ว่า character ไม่ดีนะครับมันก็จะอยู่แบบมีอย่างหนึ่งดีมีอย่างหนึ่งไม่ดี แต่ว่าทิฟฟานี่สแต็กตันเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่สามารถดันทั้งสองอย่างขึ้นไปให้ถึงจุดสูงสุดได้นะครับทั้งการปล้ำที่ดี character ที่ชัดเจน แล้วก็สโลแกนที่เข้าถึงได้ง่าย ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าอนาคตของทิฟฟี่เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ SmackDown ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ และยังไงเจอในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ